สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาจะพาไปโหลดเจ้าตัว Safepal นะคะ เราเข้ามาที่ Play Store ของเราเลยนะครับ แล้วก็กดค้นหา นะครับ ผมมาค้นหา ก็พิมพ์ Safepal นะครับผม S A F ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ Safepal แล้วก็จิ้มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวรอให้ระบบมันโหลดนะครับ รอสักครู่รอสักครู่กำลังติดตั้งนะครับผม โอเค ติดตั้งแล้วนะครับอ่าจะเห็นคำว่าเปิดนะครับ ให้เราคลิกไปที่เปิดเลยนะครับ โอเค ระบบก็จะ ถามเราว่าเราจะสร้างกระเป๋าใหม่ หรือเราจะเพิ่มให้เรากดสร้างกระเป๋าใหม่เลยนะฮะอันนี้สะท้อนแสงนิดนึงเห็นไหมฮะอืมให้เรากดตรงสร้างกระเป๋าเงินใหม่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านนะคะจำรหัสผ่านให้ดีๆนะครับจำให้ดีๆเดี๋ยวมัดจะ test นะครับ อันนี้มัด test เฉยๆนะ อ่านี่เป็นกระเป๋า test ของมัดนะครับผมโอเคแล้วก็ใส่ซ้ำอีกรอบนึงนะ โอเค เรียบร้อยอ่าเปิดใช้งานลายนิ้วมือไหมนะคะอ่าเปิดใช้งานลายนิ้วมือ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมัดเปิดใช้งานลายนิ้วมือด้วย อ่าสำรองข้อมูลตอนนี้ นะครับผม อ่าเสร็จแล้วการสำรองข้อมูล นะครับผม ระบบจะถามเรานะครับว่าเราจะสำรองข้อมูลโดย Google Drive หรือว่าสำรองข้อมูลด้วยตนเอง ให้เราเลือกสำรองข้อมูลด้วยตนเองนะคะเป็นช้อยที่สองนะครับอ่า แล้วก็ติ๊กถูกทุกช่อง นะครับ ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับอ่าติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกเสร็จแล้วก็เข้าใจแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งตะกี้นี่นะครับอ่า โอเค อ่าเสร็จแล้วก็จะเจอสิบสองวลีเจ้าตัวสิบสองวลีเนี่ย ให้เรา จดไว้อย่างดีนะฮะเน้นนะครับต้องจดนะครับต้องจดนะครับผม เมื่อเราจดสิบสองวลีเสร็จแล้วนะครับให้เรากดถัดไป นะครับแล้วเขาจะให้เราเรียงนะครับว่าคำที่หนึ่งคืออะไรคำที่สองคืออะไรตามที่เราจดมาตะกี้นี่นะครับก็เรียงจนครบทั้งสิบสองคำนะครับเดี๋ยวมันจะเรียง อ่า เรียงไปเรื่อยๆนะครับอันไหนผิดมันก็จะบอกว่าเราผิดก็จะไม่ถูกนะครับมันจะขึ้นตัวสีแดง นะครับอันนี้เราเรียง เรียงไปเรื่อยๆนะครับต่อไปคำที่ห้า นะครับผม คำที่หก คำที่เจ็ด คำที่แปด คำที่เก้า คำที่สิบ คำที่สิบเอ็ด คำที่สิบสอง เสร็จแล้วก็กดยืนยันครับผม อ่า เราก็ได้กระเป๋า SafePal มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราติ๊กตรงที่ อันนี้ถัดไป ต่อไป ต่อไปนะครับ เขาบอกเราให้เรากด แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็กดตรงไหนว่างๆที่นึงก็จะได้แล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ก็เราก็ใช้เจ้าตัวกระเป๋า SafePal ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ